ไปงานก็
วันนี้ก็มาดูวินาทีที่
เออหัววะนี่
เออ
สายฝน
ไป
จะไปแล้วนะคะ
เออจีเลย
อย่าคนใจเออ เอาคุณจริงมันเอาอันนี้เลย
ไปแล้วนะคะ
ได้ไงขับรถให้กี่
ทำจริงมันเอานี่หมด
จากคุณแม่ไปแล้วนะคะ ลืมคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็กิน กินสบายเลยนะคะ ไม่ได้สนใจลูกเลยตอนนี้ นะคะ ไปแล้วเก่งมากเลย เก่งมากเลยนะคะ โอ้ยเด็กน้อยของเรา เก่งมากเลยนะคะ วินาทีที่สายฝนนะคะ ต้องหย่านม จากคุณแม่นะคะ กลับไปอยู่บ้าน เก่งมากเลยนะคะ เดินตัวปิวเหมือนพี่ไพวันเลย สุดยอด เดินเร็วมาก แม่ควานเดิน ตามไม่ทันอ่ะ โอ้ย เดินตามสายฝนไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ เสียกุกลอยรถปิกอัพมาให้ เออ คอยอยู่โตนตัว ก็ดุงตุก ยายก็นอนเอเปียที่อ่อนตื่นคือน้องไง ไอเดินเรือหกีก็แล้ว โอ้ยตอนนี้สายฝนอาจารย์ไอ้หุ่ยไว้สว่ะ ตอนกลับนี่เร็วมาก ตอนมานี่เดินเล่น พอเดินกลับบ้านนี่สปีดเลยสายฝน
ใช่นะ
ไอ้ปืนก็แห้งแล้วเนาะ
เออ
สายฝนเก่งมากเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี เห็นแล้วคงอุ่นใจนะคะ เพราะว่าไม่ร้องเลย เดินเร็วมาก จะกลับบ้านอย่างเดียว ฮะ
ต้องขี่รถแล้วเดินไม่ทันมันหรอก
ขี่รถนี่มา
<laughs> เดินทาย
เดินไม่ทันหรอกเออ
เดินทายเหนื่อยไง
เออ
อ่ะว่าน่าอยู่ขี่ไฟหุ้ยไฟหนึ่งสองใบ
เสียตายอ่ะ ทำไมเดินเร็วมากอ่ะ
เออ
อ่ะซื้อ
เดินเร็วกว่ากำไรอีก
เออนะครับก็
เลย
แยกสายฝนออกแล้วนะครับอ้าวข้อมูลเต็มบ่
น้องม้า
นี่คือนะครับสายฝนกับแม่ทองใบครับเป็นแม่เลี้ยงในวันนี้นะครับ <laughs> หุ้ยไปเลยลือ
ก่อนนั้นจะหอบแน่
<laughs> พอ พอควานนัดหอบแล้วนะครับเอาสายฝนนะครับยานมออกจากแม่นะครับผม
เดินจนขาลากเลยอ่ะ เดินเร็วมากอ่ะ
เดินเร็วมากนะครับ แม่ทองใบก็รีบสายฝนก็รีบ แม่ทองใบนี่เป็นแม่เลี้ยงอาสาเลยนะครับ ตั้งแต่ไพวันออกนะครับ แล้วต่อด้วยสายฝน
แม่นมแม่นมครับ
นะครับเออสุดยอดมากเลยนะครับแม่ทองใบ
เดินเร็วด้วยอ่ะ
เดินเร็วด้วยนะครับ แม่กำไรก็ร้องแว้ครั้งเดียวหายเลยนะครับเมื่อกี้สงสัยงงว่าลูกไปไหนเนาะนะครับก็รอดูแต่คืนนี้นะครับว่าอาการจะเป็นยังไงเอ๊ะเอ๊ะดูครับสายฝน
<laughs>
เห็นตะตูดเห็นตะดากครับ
มาแต่เอากล้วยมาเล่นดู
กล้วยอยู่ในรถที่
ป้อนป้อนป้อน
ทอดบัว
ไอ้ที่ไอ้โทษกี่สู้เลย
เอ่ออ่ะ โอเค
จำ
ตูดกันแล้วโอเค
แน่แน่ไอ้มามุนเรียมดอกสู้เลยโล่งโล่ง
นี่คือภาพนะครับบรรยากาศนะครับแยกยานมแม่นะครับยานมแม่
ฝนขี่รถไหมฝน
ฝนสีสะเล้งไหมลูก วันนั้นหอบกินแล้ววันนั้น <laughs> วันนั้นเดินทันไม่ทันสายฝนสองขากับสี่ขาดิไม่ทันนะครับ สายฝนไม่มีร้องวกเวกเลยนะครับ
อ่ะอ่ะคนอยู่ตั้งที่ม้วนมันนัด
นี่ธรรมดาธรรมดานะครับ อย่างน้อยมีแม่เลี้ยงอยู่
อ่ะคนอยู่ตั้งสร้างนี่ม้วนอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับแม่ผักบุ้งนะครับ แล้วก็ไอ้สุดโลของเราก็น่าจะมาอยู่ด้วยนะครับ เราจะเข้าโรงเรียนโรงเรียนนี้ก็น่าจะเป็นครูของไพวันแหละนะครับ เป็นครูคนเดิมครับเพราะว่าแกเป็นเป็นนะครับเป็นอาจารย์ที่แบบใจเย็นสอนลูกช้างได้เก่งมากนะครับไม่ใช้ตะขอนะครับ สุดยอดมากนะครับ คือว่าช้างตระกูลนี้นี่จะให้คุณครูคนนี้เนี่ยเลี้ยงนะครับปล่อยสอนทุกเชือกเลยนะครับ ตั้งแต่ขวัญเงินน้ำฝนมาก็เป็นไพวัน แล้วก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นสายฝนนะครับ
ดูเขาเดินนะ
ดูท่าเดินติ๊งติ๊งติ๊งไม่ยอมครับคือว่าไม่ยอมให้แซงนะครับถ้าแซงปุ๊บก็ดันดันเลยนะครับสายฝนนี่จะไม่ยอมให้ใครแซงเขาได้นะครับเอ๊ะเอ๊ะดูตูดดูตูด
เออเนี่ยหุ้ยเนี่ย
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ
มองไปเอ็กช่องมองอยู่ไทย
เออไอจุบะอนอไทยอ่อน
<laughs>
อืม
ไป
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ สายฝนยานมนะครับ เดี๋ยวไปเห็นตูดใหญ่ๆนี่ไม่ใช่
สายฝน
แม่สาย กำไลนะครับเป็นแม่ทองใบนะครับแม่ทองใบเป็นแม่เลี้ยงสายฝนแล้วนะครับ
<laughs>
พาสายฝนกลับไปบ้านนะครับไปซุ้มนะครับแล้วเอาแม่กำไลไปไว้ที่บ้านควานต้นนะครับ ก็แยกกันอยู่ก่อนชั่วครู่ชั่วคราวนะครับประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับก็จะได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้ให้ตูดใหญ่ๆเลยนะครับ
เอาละมือแล้วเอาละมือแล้ว
นี่จึงจะสมว่าเป็นแม่ลูกหน่อยแม่ตัวเบิ่มเลยนะดูลูกเลย <laughs> สายฝนกับไพวันนี่หุ่นสูสีกันนะครับ ก็นะครับวันนี้ ครบนะครับครบหนึ่งปี
ก็พบกับช่องช่างผสมหญิงส้มโอนะคะ
แปดเดือน หนึ่งปีแปดเดือน ของสายฝน
ส้มโอก็มาช่วยสายฝนนะคะ ยานม
ก็ราวๆยี่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ยี่สิบเดือน
ทีที่ ยานม
สายฝนอายุยี่สิบเดือนก็สองศูนย์
แม่กำไรนะคะแม่กำไรก็อยู่กับ
<laughs> ก็สองศูนย์นะครับ
อยู่นะคะสายฝนกำลังเดินกลับบ้าน
ก็ไม่แน่นะครับวันนี้เรื่องงามยามดีด้วยนะครับ ถ้าไม่สองศูนย์ก็ สองหนึ่งเก้านี่นี่น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เร็วมาก
หนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ
ไม่รู้เลยว่า เป็นแม่หรือเป็นใครนะ ไปอย่างเดียวเลยสายฝน
สายฝนยังไงก็ได้ขอให้ได้ออกมาข้างนอกครับชอบ
<laughs> ชอบ
ชอบอิสระนะครับ พออยู่ในซุ้มมานานนะครับอยู่กับหลักกับที่มานานแล้วนะครับ ได้ออกมาข้างนอกนี่ใครพาไปได้ไปได้หมดขอให้ได้ออกมานะครับ เก็บว่าได้เที่ยวนะครับ
เบอร์กุญแจสิ เรียกว่าเยอะกุญแจรถ
เจมอ่ะ ดิดิงโบ
ไอ้โดน่าเนาะ
วันนี้เราจะไปดูติดๆเลยนะครับตามไปติดๆนะครับ ควานควานนัดนะครับกับควานดำนะครับ เลเลใส่กล้วยไม่ใช่เลยหรอกหนูโอ้ได้กินกล้วยแล้วครับได้กินกล้วยครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับแห่งความตื่นอกตื่นใจ นะครับ ของเด็กหญิงสิริทรัพย์ สิริทรัพย์นี่ได้ยานมแม่แล้วนะครับวันนี้เรื่องงามยามดีเนาะก็ให้ยานมแม่นะครับ สิริทรัพย์นี่ก็อายุนะครับยี่สิบเดือนนะครับแต่ยังไม่เต็มนะครับยี่สิบสองเดือนนี้ก็น่าจะครบเต็มเลยยี่สิบเดือนนะครับ ก็ใกล้ๆวันเลขออกแล้วนะครับ
เอาอย่างนั้น
ยี่สิบแล้วเหรอ
ยี่สิบ
ขวบแปดเดือน
ก็นั่นแหละยี่สิบก็ยี่สิบเดือน
นั่นนั่นกล้วยกล้วยโยงหน้านั่นน่ะกล้วยกล้วย โอ้ย
เออกล้วยคงรถเด้บุญไอ้หลอจูนี่
นี่เลยเขาเอามาแล้ว
โอ้นี่
มองไม่ตะล่างว่ะ
ตลาดไหนแม่
ลายยอมาได้แน่ มองไม่เราตั้งกันห้าตั้ง
มาเปิดเลยมวยพันได้ในกงรถกี่ แน่ว่าแก้วมอ
งามเลยเอ้ยดงป่า
เจ้าห้า
ไม่ไอ้จะแล้วก็วันหน้าเนาะ
ทีนี้เนี่ยบุญสั่งเราดดเลยเลย
ไม่ไล่ว่ะ
เออ ขนมบักก็มันไอเบาเลย
ไหนไอ้หอกที่ไอ้ตาม
เออ อืม เสียงโซ่บ่
โซ่
ก็เอากล้วยไปล่อเด็กหญิงสิริทรัพย์นะครับต้องนำกล้วยมาล่อนะครับ ทำไมล่อเดี๋ยวสายฝน จะร้องหาแม่นะครับ น่ะยามมือดองอีกเจ้าเลย
เออมาตกนก
ก็มีทั้งแตงเลยนะครับมีทั้งกล้วยนี่มาล่อสายฝนนะครับ ไพวันก็ได้เข้าโรงเรียนนะครับก็จะจบหลักสูตรแล้วครับต่อไปก็น้องฝนนะครับเด็กหญิงศิริทรัพย์นะครับ น้องสายฝนนี่จะเข้าโรงเรียนต่อจาก หนุ่มสุดหล่อของเราเลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้รับนะครับวิดีโอดีๆจากช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็นำสายฝนกลับที่เดิมนะครับกลับซุ้มนะครับ ที่บ้านศาลานะครับ คอยดูว่าเด็กหญิงศิริทรัพย์นี่จะร้องหาแม่หรือเปล่าเนาะ ถ้ามีเพื่อนก็อาจจะไม่ร้องนะมีมีแม่ผักบุ้งอยู่เป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นในนมถังนี่อาจจะไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยก็ได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่ง subscribe หนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับ
จะถึงบ้านแล้วสายฝน
<laughs> สายฝนอะไรลูก แล้วจะถึงบ้านแล้วสายฝนแล้ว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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูครับดูเขาสับขาอย่างเร็วเลยครับสับขาอย่างเร็วเลยครับปึ๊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 บ นี่เห็นแต่ตูดนะครับไว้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 ดูครับ นี่เราถ่ายเห็นแต่ตูดนะครับข้างหน้าเราไม่ให้เห็นนะครับ <laughs> อยู่ข้างหน้าไม่ได้เลยเพราะเดินไม่ทัน
ว่าเดินไม่ทัน
เอาเห็นแต่ตูดเอาแต่ตูดเอานะครับ เห็นแต่ดากใหญ่ๆกับแม่ทองใบกับดากน้อยๆของเด็กหญิงศิริทรัพย์นะครับ ศิริทรัพย์นี่เป็นชื่อจริงของสายฝนนะครับวัดป่าอาเจียงนะครับ วันแม่ทองใบจ้าเนื้อแม่ทองใบนะไปอยากจ้าเลย
ไอ้ต้องไปยาเนื้อนะ
เดี๋ยว สับขาเร็วๆนะครับกลัวจะไม่ทันแม่ทองใบสายฝน แม่ทองใบนี่อาสาเป็นแม่เลี้ยงมาสองเชือกแล้วครับก็เชือกแรกก็ไพวันนะครับก็ได้เป็นแม่ทองใบนี่แหละครับ เป็นแม่เลี้ยง เป็นช้างซุ้มเดียวกันนะครับเป็นช้างตระกูลเดียวกันนะครับ
เดินขมักเขม้นมาก จะถึงบ้านแล้ว
สายฝนบอกหนูไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูมีแม่ทองใบแล้วแม่ผักบุ้งเป็นเพื่อน ปอกวานเดินไม่ทันแล้วครับ
ไปถึงบ้าน
<laughs> ปอกวานหอบแล้วนะครับ
ขาลาก ขาลาก
หอบกินแล้ว
ไปถึงบ้านขาลากเลย
สายฝนเดินเร็วมากนะครับ
ขนาดเดินได้ออกจากหมู่บ้านยังหอบเลยแบบ
นี่ครับคือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะครับปอกวานไม่ค่อยได้เดินเลยนะครับก็เลยออกกำลังกายบ้าง
สายฝนบอกแค่นี้จิ๊บ
อืมแต่เรื่องเดินนี่สายฝนบอกว่าจิ๊บๆนะครับพอเดินมาตั้งแต่เกิดเลยครับเกิดมาได้สองสามเดือนนี่
ไปวัดทุกวัน
ก็เดินเลยครับไปวัดป่าอาเจียงเลยนะครับตั้งแต่อายุสองเดือนสามเดือนนี่เดินแล้ว แข็งแรงมากนะครับเด็กหญิงเสรีทรัพย์ของเราเนี่ย
สองเดือนมั้งไปวัด
สองเดือนนะครับสองเดือนแหละไปวัด สามเดือนนี่ไปเที่ยวแห่งานเลยนะครับสามเดือนเด็กหญิงเสรีทรัพย์นี่สามเดือนได้ไปแห่งานเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ได้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ไปไกลนะครับอยู่ในวัดป่านี่เลยครับ เพราะตั้งแต่เป็นโควิดนะครับเป็นโควิดก็เลย
แต่มาตกดอกนะ
แต่เป็นโควิด
มันมาตกดอก ถึงบ้านแล้ว
ก็ไม่มีงานเลยครับ โอ้ โอ้ชนดักไม่ทองใบ
เป็นยังไงสายฝนสายฝนนิ่งมาก
นิ่งมากครับเหมือนเก่งเหมือนพี่ไพวันเลยนะครับสายฝน
ไปวันหนึ่งวิ่ง
ไพวันนี่เร็ว
แป๊บเดียวถึงบ้าน